กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว อย่างที่เรียนให้ได้รับทราบในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโรงพยาบาลเสมือนจริง Virtual Hospital ค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังจะมาฟังคำแนะนำจากนายแพทย์สมศักดิ์อัครศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดเราจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านทำ Home Isolation เราควรที่จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
คือตอนต้องเรียนงี้ฮะตอนนี้เราทำโครงการ Home Isolation นะครับเราจะเห็นว่าโรงพยาบาลส่วนใหญ่เนี่ยเขาหมดแรงกับการดูคนไข้จริงละ ที่มาที่โรงพยาบาลนะครับราชวิถีเลิศสินนพรัตน์ก็ทำอยู่นะครับโรงพยาบาลของเรียนแพทย์ก็ทำอยู่โรงพยาบาลของกทมก็ทำเราก็เลยมาทำอีกส่วนหนึ่งคือ Virtual Hospital เป็นโรงพยาบาลเสมือนจริงในห้องนี้ครับนะครับไม่กี่ตารางเมตรเนี่ยเราดูแลคนไข้ประมาณ 400-500 คนตอนนี้ที่อยู่ Home Isolation นะครับจะมีจุดลงทะเบียนนะครับที่เอาคนไข้จาก 1668 ที่โทรเข้ามา มาลงทะเบียน ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเราก็จะส่งของข้างหลังเนี่ยครับที่จะมีการแพ็คของนะครับก็จะแพ็คพวก แมสนะครับให้ใช้ 14 วันแอลกอฮอล์เจล นะครับยาก็แล้วแต่อาจจะเป็นพาราเป็นยาแก้ไอยาลดน้ำมูกอะไรเงี้ยนะครับหรือฟ้าทลายโจรอันนี้แล้วแต่หมอสั่ง ถ้ามีอาการปุ๊บก็จะให้ฟาวิพิลาเวียแพ็คไปด้วยนะครับแล้วถัดไปเนี่ยก็จะมีที่เราทำ contract out ให้บริษัทเนี่ยมาส่งมีไรเดอร์ไปส่งของแล้วก็ส่งอาหาร3มื้อ ขวามือกับซ้ายมือเนี่ยจะมีคุณหมอกับพยาบาลประจำ ที่คอย telemed คุยกับคนไข้วันละ2ครั้ง นะครับพร้อมทั้งวัดอุณหภูมินะครับกับ วัดออกซิเจนในกระแสเลือดเพื่อจะดูว่าคนไข้เป็นยังไงโดยส่วนใหญ่ก็อีกครั้งครับคนไข้ที่อยู่ Home Isolation เนี่ย มักจะสามารถอยู่จนครบกำหนด14วันได้เนี่ยประมาณสัก 8-90% ไม่ถึง 10% นะครับเท่าที่เราเก็บตัวเลขเนี่ยมี 7-8% ถ้ามีการ follow up ดีแบบนี้นะครับ 7-8% ที่ต้อง refer มาโรงพยาบาลเพราะว่าอาการแย่ลงอันนี้ก็เป็นโครงการที่เราเห็นว่าโรงพยาบาลจริงๆเนี่ยเหนื่อยแล้วเราก็ทำโรงพยาบาลเสมือนจริง หรือ Virtual Hospital ขึ้นมาครับ จริงๆตอนนี้เนี่ยเรากำลังพยายามรวมเบอร์ทั้งหมดเข้าใจว่าอาจจะกลางหรือปลายอาทิตย์นี้จะจบ เดิมเนี่ยจะมีโทรทั้ง 1330 1668 1669 นะครับของใหม่เนี่ยเขากำลังจะรวมเป็น 1330 ทั้งหมด แล้ว 1330 จะเป็นคนแจกคนไข้มา ถ้าโทร 1330 ไม่ได้เพราะว่าจำนวนคนพี่น้องประชาชนโทรเยอะเนี่ยเขาก็จะมีให้ add ไลน์เป็น QR code นะครับหรือให้ไปเข้าในเว็บไซต์นะครับเพื่อลงทะเบียนเอาไว้แล้วจะมีทีมของสปสช.นะครับติดต่อไปหรือไม่ถ้าเขาแจกลูกมาเราก็จะมีทีมติดต่อไปยังคนไข้ครับครับ ถ้า Virtual Hospital และแล้วแต่ว่าใครจะทำบ้างอย่างที่กรมทำเนี่ยตอนนี้เราก็ดูแลอยู่ 400-500 คนนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยคนไข้ที่ขึ้นทะเบียน Home Isolation ทั้งหมด ทั้งที่ไปที่โรงพยาบาลจริงๆตอนนี้มีคลินิกชุมชนอบอุ่นนะครับมีศูนย์บริการสาธารณสุขของกทมแล้วก็มี NGO ช่วยทำด้วยเนี่ย คนไข้ขึ้นทะเบียนแล้ว 50,000 คนเท่าที่ผมทราบเพราะฉะนั้นโครงการนี้จะเป็นการที่ทำให้คนไข้ที่ไม่มีเตียงเนี่ยสามารถดูแลตัวเองที่บ้านโดยมีหมอกับพยาบาลเนี่ยช่วยดูแลเพิ่มเติมไปด้วยครับ ครับก็อย่างที่เรียนครับเดี๋ยวทางทีมงานคงพาดูทีมงานผมกำลังโทรเยี่ยมคนไข้อยู่นะครับเราจะโทรเยี่ยมคนไข้โดยพยาบาลหรือหมอถ้ารายที่มีปัญหาก็จะเป็นหมอคุยเพราะถึงแม้ท่านอยู่ Home Isolation ท่านก็อยู่ในมือแพทย์อยู่ในมือพยาบาลยืนยันได้ครับเราพยายามทำเนี่ยเดี๋ยวเดินดูได้เลยนะครับมีโทรศัพท์ที่โทรแบบโทรเห็นหน้าก็ได้โทรไม่เห็นหน้าก็ได้อันนี้แล้วแต่ให้คนไข้เป็นคนเลือกก็จะส่งยาทางไรเดอร์ส่งอาหารทางไรเดอร์3 มื้อนะครับมีหมอมีพยาบาลโทรเยี่ยมเป็น telemedicine ครับ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ